สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang อยู่ที่โรงเก็บรถเข้าใหม่ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ Fang มี Toyota Altis 1.8e นะคะ ปี 17 ราคา 459,000 บาทค่ะ ใช้งานไปเพียงแค่ 116,000 โลเท่านั้นนะคะ รถสวยรถเดิม ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ คันนี้จะได้เป็นทะเบียน 6กไก่จจาน 6073 กรุงเทพมหานครนะคะ ได้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ ไฟหน้าใสๆแบบนี้เลย มาพร้อมไฟ daytime นะคะ ล้อแม็กอัลลอยนะคะ ขอบ 16 ค่ะ แม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานเลย โครงสร้างด้านในนะคะ ก็โครงสร้างเดิมๆเลยค่ะ สีมาร์กต่างๆนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลย เหลี่ยมสันรถนะคะ ยังคมชัดอยู่เลยค่ะ เหลี่ยมสันรถสวยมากๆเลยนะคะ คมชัดเจนอยู่เลย มาพร้อมกับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ คันนี้ภายในนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะก็ใหม่ๆเลยค่ะ ไม่มีรอยแตกรอยฉีกขาดใดๆเลย เบาะใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หุ้มหนัง พวงมาลัยก็ใหม่ๆเลย เลขไมล์นะคะ 116,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ จะได้เป็นเครื่องเล่น CD FM USB นะคะ พร้อมช่องเสียบpower outlet ให้ 1 ช่องนะคะ ได้เป็น Air Auto แบบขั้นบันไดด้วยนะคะ ภายในนะคะก็ใหม่ๆเลย เพดานนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยค่ะ น็อตซอกประตูต่างๆนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อาจจะยังไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปรับสภาพนะคะ แล้วก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้คุณลูกค้าอีกครั้งค่ะ แต่รับประกันนะคะว่ารถเราเข้ามาก็คือ รับซื้อเข้ามาประมูลเข้ามานะคะ รถใหม่ๆเลย ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะ ภายในนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับช่องเสียบ USB ด้านหลังให้ด้วยนะคะ 2 จุดค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ คันนี้สวยมากเลย เหลี่ยมสันรถนะคะ ยังชัดเจนอยู่เลยค่ะ คมชัดเจนอยู่เลย พร้อมกับไฟท้าย LED นะคะ โลโก้ต่างๆนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนค่ะ คันนี้จะเป็น 1.8e นะคะ ปี 17 ค่ะ 1.8e ปี 17 ได้ไปพร้อมกับทะเบียน 6กไก่จจาน 6073 กรุงเทพมหานครนะคะ ด้านท้ายนะคะ ก็จะมีเป็นไฟทับทิมมาให้ด้วยค่ะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็ไล่ฝ้าหลังแล้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมกับกระจกแท้นะคะ จากโตโยต้าทุกบานนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนกระจกนะคะ หรือว่าชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ ภายในนะคะ ก็จะมีเป็นคู่มือรถนะคะ คู่มือรถให้สำเนารถนะคะนี่เป็นรถมือเดียว น็อตซอกประตูต่างๆ ไม่มีขยับเลยค่ะ น็อตไม่มีขยับเลย เพจรถปีรถนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลยค่ะ เม็ดอาร์ตนะคะ ยังกลมๆสวยๆอยู่เลย แน่นๆเลยนะคะ แน่นๆเลย นี่ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลย ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ คันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ สี่สูบแบบนี้เลย คานหน้านะคะ ไม่มีคดมีงอเลยค่ะ น็อตไม่มีขยับเลย คานหน้าเดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตยังกลมๆสวยๆอยู่เลยค่ะ เม็ดอาร์ตยังกลมๆสวยๆอยู่เลย น็อตที่ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีขยับเลยค่ะ แผ่นปิดใต้เครื่องนะคะ สติกเกอร์มอก.ต่างๆนะคะ ยังคงสภาพดีอยู่เลยนะคะ อันนี้โลโก้โตโยต้านะคะ ยังคมชัดเจนอยู่เลยค่ะ รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักหรือว่าตัดต่อมาแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หรือกำลังมองหา Toyota Altis 1.8E ปี 17 นะคะ รถสวยรถเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อค่ะ รับประกันคุณภาพคัดเกรด A ทุกคันแน่นอนนะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์ของเรา ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ อยากเข้ามาดูรถจริงหรือทดลองขับนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย สาขาของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ ส่วนอีกสาขาหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ Fang ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Fang ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ